ไข่ข้นกุ้ง ผสมซอสผัดกุ้ง มีซอสเป๋าฮื้อ ฝาเขียว กระเทียมผง พริกไทย และน้ำเปล่านิดนึง เตรียมต้นต้นหอมซอยและกระเทียม ไข่ไก่สี่ฟอง ใส่ซอสฝาเขียวนิดนึง พริกไทยนิดนึง เตรียมกระทะทำไข่ข้น ใส่ไข่ลงไป พักหนึ่งแล้วก็ขยี้ พอเห็นด้านล่างเริ่มสุกเอาขึ้นเลย ตักใส่จานข้าวร้อนๆรอไว้ หลังจากนั้นมาผัดกุ้ง ใส่กระเทียมลงไปเจียวให้หอม ใส่กุ้งขาวลงไป ผัดไปเรื่อยๆสักพัก ใส่ซอสที่ผสมไว้ลงไป ตักขึ้นเป็นท็อปปิ้งบนไข่ข้น ทานให้อร่อยครับ